สวัสดีครับ สมาชิกผู้ฝึกฝนและเรียนรู้ทุกท่าน เพจ The Search เทรดทอง สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในเช้าวันนี้ก็ต้องมาคอยดูว่าแนวโน้มราคาจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นเช่นไรบ้าง มีหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มทยอยออกมานะครับ ถ้าใครได้สังเกตจากตลาดโดยรวมนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มทยอยออกมา ทั้งข่าว แล้วก็กองทุนต่างๆก็เริ่มมีทยอยแนวโน้ม เขาเรียกคลอดแนวโน้มออกมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวโน้มหลอกหรือว่าเป็นแนวโน้มจริง เราก็ต้องมารอติดตามดูกันนะ สำหรับในวันนี้ครับ เราก็จะใช้หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ ในการเรียนในการฝึกฝนเรียนรู้แนวโน้มของราคาไปด้วยกันนะครับ หนังสือเล่มนี้อย่าลืมนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในหนังสือเล่มนี้มากมายนะครับเราก็มาเรียนรู้กันไปทีละหัวข้อทีละหัวข้อนะครับ ประเด็นปลีกย่อยที่อยู่ในนี้ก็มีซ่อนเอาไว้เยอะแยะนะครับ เราก็มาลงลึกในรายละเอียดของประเด็นปลีกย่อยที่น่าสนใจด้วยกันนะ ไปเราไปดูกันครับ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราจะนำอะไรมาดูในเมื่อราคาเจ้าตัวอย่างราคาเนี่ยมัน sideway มานะครับ sideway มายาวนานมากนะครับสำหรับตัวอย่างราคาทองคำเนี่ยมันก็ sideway นี่เป็นกราฟราย day นะครับวันละหนึ่งแท่ง เราจะเห็นว่าหลังจากที่ราคาลงมาทำ low นะครับ หลังจากที่ราคาลงมาทำ low ไว้ที่เจ้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเหรียญเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ หลังจากราคาลงมาทำ low ที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคาก็ sideway ออกข้างมาโดยตลอดนะครับมันจะเป็นอย่างไร มันจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับ ณ เวลานี้เนี่ย ผู้รู้นะครับ เกือบทุกสำนักนะครับ ต่าง วันนี้ต่างมองเหมือนกันแล้ว เมื่อวานยังไม่มีใครมองเหมือนกัน แต่วันนี้ทุกสำนักต่างมองเหมือนกันแล้วครับว่าให้รอคอยการ sideway นี้ให้สิ้นสุดก่อน แล้วค่อย action นะครับ สังเกตว่าบทวิเคราะห์แต่ละที่ก็จะออกมาแนวนี้หมดแล้วนะครับในวันนี้นะครับ ก็เมื่อวานเราได้บอกไว้นะครับว่าให้เรารอดู สาม เส้น เส้น สาม เส้นจำได้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อวานนี้ยังไม่ค่อยมีใครบอกแบบนี้ แต่สำหรับวันนี้ เกือบทุกสำนักออกมาบอกแบบนี้หมดแล้วให้รอคอยการ breakout เพราะว่ามันสามารถเบรกขึ้นก็ได้ เบรกลงก็ได้ ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไม่มีอะไรที่ชี้ชัดแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็อย่าใจร้อนนะครับ อย่าใช้มโนในการตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ ทุกการตัดสินใจนะครับใน ในแนวโน้มที่ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนแบบนี้ เป็นการตัดสินใจที่จะเกิดความเสี่ยงขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ครับว่าในเมื่อตอนนี้มันเคลื่อนตัวแบบไร้แนวโน้ม นะครับ ใน time frame ราย สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นการเคลื่อนตัวพักตัวที่ไร้แนวโน้มชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมากดังนั้นก็จะไปปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้นะ นะครับ มโนช่วงนี้งดใช้ไปก่อน เข้าใจนะครับ แต่ในเมื่อมัน sideway แบบไร้แนวโน้ม มันก็จะบอกอย่างนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยอดรนทนไม่ไหวที่อยากจะ ลงไปรู้มันใช่ไหม <laughs> บางท่านก็บอกว่าคันไม้คันมืออยากลงไปรู้กับมัน มัน sideway ยังไงอ่ะทำไมมันถึงไร้แนวโน้ม แล้วมันจะมองอะไรออกได้บ้าง ก็จริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าการ sideway เนี่ย ถ้าหาก sideway แบบ ชัดเจนขนาดนี้ใน time frame ใหญ่ราย สี่ ชั่วโมงแบบนี้เนี่ย เราควรจะเทรดแบบ sideway ครับ Channel Trade นะครับ แต่ณเวลานี้เนี่ยมัน sideway มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้วันที่ หก แล้วนะครับ ก็เป็นปลายปลายทางของการ sideway แล้ว นักลงทุนก็จะมา Channel Trade ในตอนนี้เนี่ยบางทีมันก็จะเกิดความเสี่ยงขึ้นนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ บางครั้งเนี่ยเรา เขาเรียกว่าเรารอเรารอคอยมานานเกินไป จนมันชัดเจนมากนะครับ พอมันชัดเจนมากเนี่ยแน่นอนครับเมื่อไหร่ที่อะไรมันชัดเจนมากเช่นการ sideway เนี่ย รอจนมองชัดแล้ว sideway แน่นอน อารมณ์เนี้ย ไม่ใช่แค่เรามองออกครับ ทั่วโลก เขาก็มองกันออก เจ้ามือลงนักลงทุนรายใหญ่เขาก็รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่อะไรมันชัดเจน นั่นหมายถึงหมายถึงอะไรครับ ไหนสมาชิกลองตอบกันเข้ามาครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทั่วโลกรู้ เจ้ามือก็รู้ทุกคนก็รู้ และถามว่า เราควรต้องทำอย่างไรกับมันครับ แนวโน้มที่ชัดเจน อ่า ตอบกันเข้ามาครับ แต่ตอนนี้เรามาดูแนวโน้มกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่ราคานะครับ เจ้าราคานะครับ มันเคลื่อนตัวลงมา แบบนี้ มาทดสอบแนวรับตรงนี้นะครับ หลังจากที่ราคาเคลื่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับตรงนี้ ถ้าเราดูดีๆ ถ้าเราดูแบบแบบอ่าอารมณ์อารมณ์แบบว่า อารมณ์แบบว่าอ่าฉันรู้ว่ามัน sideway เนาะ แต่ว่าฉันก็อยากจะรู้ว่าว่า sideway แล้วมันมันแนวโน้มเนี่ย แนวโน้มมันมีเอียงไว้บ้างไหม อ่ามาบอก ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วมันมีเอียงบ้างไหม <laughs> บางคนก็แบบว่าอ่าอยากรู้ คืออยากอยากจะเข้าไปลงลึกกับมัน อ่าเราก็ลองสมมุติลงลึกกับมันเล่นๆดูวันนี้นะครับ เราจะมาลงรู้ลงลึกสมมุติเล่นๆกับมันดูนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันควรจะเป็นอย่างไรได้บ้างล่ะ แนวโน้มมองเป็นแบบไหนดี นะครับ แต่ทุก ทุกการ ฝึกฝนนะครับ อย่าลืมนะครับ stop loss สำคัญมาก เพราะว่าเรากำลังฝืน ใช่ไหมครับ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างบอกให้เรารอ รออะไรครับ รอการ breakout ไง เข้าใจใช่ไหมครับ ทุกอย่างบอกให้เรารอการ breakout แล้วค่อย action แต่ในเมื่อเราจะฝืน แล้วเราจะลงไปลึกลงไปเพื่อที่จะ ไปมโน ไปจินตนาการง่ายๆ เราจะไปจินตนาการเล่นๆกับมันเนี่ย stop loss ต้องเคร่งครัดนะครับ เข้าใจจุดนี้นะ เพราะ การลงไปจินตนาการเล่นๆกับราคาเนี่ย มันคือความเสี่ยงครับ เข้าใจจุดนี้นะ มันคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้นนักลงทุนผู้ฝึกฝนทุกท่านต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปฟัง ข้อความในวันนี้ เข้าใจนะครับ ทุกอย่างต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นการ ใช้จินตนาการเล่นๆกับราคาทองคำที่เกิดขึ้น ดังนั้นจินตนาการก็คือจินตนาการมันคือมโนมันไม่ใช่เรื่องจริง เข้าใจนะครับ เข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะลงไป action อะไรกับมัน นั่นคือการตัดสินใจของตัวนักลงทุนเอง ไม่เกี่ยวกับผู้พูดนะครับ งานนี้ ทุกอย่างต้องมี stop loss นะครับ เพราะท่านกำลังจะทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านเกิดความเสี่ยงกับการเปิดสถานะนะครับ ถ้าท่านตัดสินใจเช่นนั้น ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจรับชมรับฟังรับฟังในวันนี้ ด้วยตัวเองนะครับ ผู้พูดไม่รับผิดชอบใดๆนะครับ โอเค ไปเราไปจินตนาการด้วยกันครับวันนี้ ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่ราคาลงมา อ่าลงมานะครับ แล้วก็ลงมาทำโรไว้ ราคาก็ ดีดตัวขึ้นเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนึ่งแท่งครับ แท่งนี้นะครับ ดีดตัวเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนึ่งแท่ง อันนี้เป็นกราฟราย day นะ สมาชิกทุกท่าน เรากำลังดูกันอยู่ที่กราฟราย day นะครับ หลังจากที่มันดีดตัวเสร็จ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ดีดตัวเสร็จแล้ว เจ้าราคานี้ก็ sideway ออกข้างในลักษณะแบบนี้ครับ อ่า เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพนะครับ ตอนนี้มันเจ้าราคาก็ sideway ออกข้างในลักษณะนี้ครับ สักครู่นะครับ อ่า ทีนี้ทุกท่านเห็นภาพนี้นะครับ ดีดตัวขึ้น แล้ว sideway ออกข้าง นั่นหมายถึงอะไรครับ ถ้าเราจะเอา pattern ของการปรับตัวพักฐานมา มาใช้ในการที่จะสร้างจินตนาการ มาใช้ในการที่เราจะสร้างจินตนาการ นั่นคืออะไรครับ นั่นคือเมื่อมันดีดตัวขึ้นแล้ว sideway ออกข้าง มันก็จะต้องเป็นลักษณะอย่างไรต่อครับ ดีดตัวขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้ว sideway ออกข้าง แน่นอนครับ pattern ของการ sideway ก็คือมันก็ต้องดีดตัวขึ้นต่ออีกหนึ่งครั้งแบบนี้ ถ้าเราจะเอารูปแบบนี้มาใช้ในการมองในวันนี้นะครับ รูปแบบนี้มาใช้ในการมองในวันนี้นะครับ ในการสร้างจินตนาการเราก็ต้องมาสร้างต่อว่า หลังจากที่มัน sideway เสร็จเนาะ มันก็ต้องทำแท่งเบรกขึ้นแบบนี้ ใช่ไหม ในลักษณะของการรูปแบบนี้นะครับ ดีดขึ้นมา sideway ออกข้างมันก็ต้องดีดขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะทำ A B C ไง เพื่อจะทำ A นะครับ การพักตัว sideway เนี่ย มันก็ต้องพักตัวเป็นรูปแบบของ A แล้วก็ B นะครับ sideway ออกข้างทำขึ้น B เสร็จแล้วก็ต้องดีดตัวต่อเพื่อทำลูกคลื่น C แบบนี้นะครับ โดยมีคลื่นเริ่มต้นก็คือคลื่นเริ่มต้นตรงนี้ นี่ก็คือ pattern ของการพักตัวปรับฐาน เราก็เลยมาจินตนาการว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ จินตนาการจะสวยงามแบบไหนบ้างนะครับ จินตนาการนั้นจะสวยงามแบบไหนบ้าง เราก็ต้องมาดูกันนะครับ เราก็ลงลึกไปครับ ลงลึกต่อไปด้วยรูปแบบนี้ เราก็ไปดูกันที่ราย สี่ ชั่วโมงเลย ราย สี่ ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ ใส่ pivot point เข้าไปครับ ใส่ pivot point เข้าไป ป๊าบ เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่ราคามันลงมาใช่ไหมครับ แบบเมื่อสักครู่นี้ มาทำโรไว้ที่เจ้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญตรงนี้ให้เป็นขึ้น ศูนย์ คือเริ่มต้นของการ sideway เนาะ เด้งขึ้นมาโชว์ pivot point ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ตรงนี้ให้เป็น A อันนี้คือจินตนาการนะครับ สร้างโลกให้สวยงามนะครับ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับ อย่าเชื่อนะครับ อย่าเชื่อนะครับ ห้ามเชื่อโดยเด็ดขาด เรากำลังสร้างโลกให้สวยงามด้วยจินตนาการนะครับ มันไม่ใช่ความจริง เข้าใจนะครับ ไปต่อ จินตนาการนั้นว่าอย่างไรต่อ แล้วเจ้าโล เจ้าโรที่เมื่อวานนี้ อยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ โลที่เมื่อวานนี้อยู่ตรงนี้ เราก็มาสร้างจินตนาการต่อว่า เจ้าตรงนี้มันใช่ B ไหม มันใช่ B หรือเปล่า เข้าใจจุดนี้นะครับ โลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญตรงนี้ใช่ B หรือเปล่า ถ้าใช่ ถ้าใช่นะ ถ้าใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไปต่อนะ ถ้าใช่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ A B แล้วเด้ง สี่ ถ้าใช่จะเป็นแบบนี้ครับ A แล้ว sideway พักตัวทำ B แล้วเด้ง C อันนี้เป็นกรณีที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ หนึ่ง ซี หนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่ โลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนี้เมื่อวานนี้ไม่ใช่ B ถ้ามันเกิดไม่ใช่นะครับ มันลงต่อ มันทำ lower low ต่อนะครับ สมมุติว่ามันทำ lower low ต่อ มันไม่ใช่ครับ ไอ้ตรงเมื่อวานเนี่ย ไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย ปรากฏว่า กราฟบอกว่าไม่ใช่ มี lower low ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ มันก็จะลงต่อมา ใช่ไหมครับ มันจะลงต่อมาทำ lower low อีกครั้งหนึ่ง แต่ lower low นี้ไม่สมควรจะต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ตรงนี้ครับ lower low นี้ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ เข้าใจจุดนี้นะ อ่า ไม่ควรต่ำกว่านะครับ แล้วอย่างไรต่อ แล้วดีดตัวขึ้น แบบนี้ก็คือ มันก็จะกลายเป็นว่า ไอ้ตัวนี้ก็คือ บี หนึ่ง ใช่ไหมครับ บี หนึ่ง แล้วเจ้าโลใหม่ตรงนี้ก็คือ บี สอง เป็นกล้วยหอมจอมซนเลย <laughs> บี หนึ่ง บี สอง แบบนี้ครับ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่มันก็จะดีดตัวขึ้นทำ ซี สอง จากตรงนี้ครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ สมาชิกผู้เรียนรู้ทุกๆท่าน นี่คือจินตนาการสร้างโลกใบนี้ให้สวยงามครับ มาจากไหน มาจากรูปแบบนี้นะครับ มาจากรูปแบบนี้ของ ราย Day นะครับ มาจากรูปแบบนี้ของการปรับตัวพักฐานนะครับ จินตนาการว่ามันจะขึ้นทำ เอ บี ซี ซึ่งตอนนี้กำลัง sideway อยู่เพื่อเด้งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แน่นอนมันจะต้องไม่มี low ที่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นนั้นก็คือเจ้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญตรงนี้นะครับ พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะของของกรณีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องไม่มีโลที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับสำหรับเคสนี้ ดังนั้นถ้าใครจินตนาการว่าเป็นเคสนี้ ก็อย่าลืมครับ stop loss ท่านต้องเคร่งครัดมากนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะ เนื่องจากมันจะต้องไม่มี lower low เข้าใจจุดนี้นะครับ เคสนี้จะถูกทำลายทันทีนะครับ เมื่อเกิด lower low ครับนะครับ เมื่อมันเกิด lower low เมื่อมันเกิด lower low เคสนี้จะถูกทำลายทันทีครับ เป็นอันว่าผิด ถ้าเกิด lower low เมื่อไหร่ แปลว่าการจินตนาการเคสนี้จะผิดทันที สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงนี้ดีนะครับ ใครเข้าใจช่วยเขียนมาว่าเข้าใจ ใครไม่เข้าใจช่วยเขียนมาว่าไม่เข้าใจครับสำหรับวันนี้ไหนเรียนรู้ด้วยกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ผู้ฝึกฝนเรียนรู้ทุกๆท่านครับ ใครเข้าใจช่วยพิมพ์มาว่าเข้าใจ ใครไม่เข้าใจช่วยพิมพ์มาว่าไม่เข้าใจนะครับ โอเค แล้วยังไงต่อ แล้วอย่างไรต่อครับแล้วอย่างไรต่อ เกิด lower low เมื่อไหร่จินตนาการนี้จะผิดทันทีนะครับอย่าลืมจุดนี้นะครับ สำคัญนะครับสำคัญนะครับ เกิด low เมื่อ low เมื่อไหร่จะผิดทันทีนะครับจินตนาการสร้างโลกใบนี้ให้สวยงามอันนี้นะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องมารอดูว่าเคสนี้ จะเป็นจริงไหม แนวโน้ม จะเป็นไปได้ไหม นะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ อ่า ทำ lower low เมื่อไหร่นั่นหมายถึงราคาทองคำจะ ลงต่อทันทีนะครับจะลงต่อทันทีนะครับ ตื้อๆแบบนี้ครับ จบข่าวสำหรับวันนี้นะครับ ใครเข้าใจกด เขียนมาว่าเข้าใจครับใครไม่เข้าใจก็พิมพ์มาว่าไม่เข้าใจครับ เสนอความคิดเห็นร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูใช่ไหมเราต้องรอดูครับ มันจะพิสูจน์อะไรถ้าเกิดว่ามันจะเป็นกรณีไหนที่ถูกต้องแน่นอนทฤษฎีดาวต้องยืนยันไงคำตอบต้องรอทฤษฎีดาวอย่างเดียวเลยซึ่งเจ้าไฮก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญตรงนี้นะครับ เบรกเมื่อไหร่ ถ้ามันเบรกเมื่อไหร่ก็แปลว่า ทฤษฎีดาวยืนยันทันทีว่าเป็นเคสนี้ เบรกเมื่อไหร่ก็แปลว่าเป็นเคสนี้แต่ถ้ามันไม่เบรก มันก็ยังไม่ยืนยันด้วยทฤษฎีดาวนะครับเราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะยืนยันแนวโน้มนี้ก็ต่อเมื่อมันเบรกครับมันเบรกครับ เบรกตรงไหนไม่รู้แหละเบรกจากจุด low ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่า low ตรงไหนกันแน่ที่มันจบ หรือว่าหรือว่ามันจะไม่เป็นเคสนี้แล้วมันทำ lower low แล้วมันลงต่อไปเลย ก็ได้มันสามารถเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับเพราะนั้นจินตนาการนี้สร้างโลกให้สวยงามเฉยๆนะครับระหว่างที่เรารอคอยการ breakout นะครับระหว่างที่เรารอคอยการ breakout นะครับเราก็เลยต้องมาสร้างความสวยงามให้มีสีสันนะให้มีสีสันเฉยๆนะครับโอเคตรงนี้ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับใครไม่เข้าใจกดศูนย์ ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับใครไม่เข้าใจกดศูนย์ ครับผม ณ เวลานี้ก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะครับ ในการรอคอยการ รอยืนยันด้วยทฤษฎีดาวนะครับ กันต่อไปนะครับ รอยืนยันด้วยทฤษฎีดาวกันต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ แล้วแต่เลยครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ การลงทุนไม่สามารถบังคับกันได้ นิ้วมือก็เป็นมือของท่าน นิ้วที่ใช้กดก็เป็นนิ้วของท่านนะครับ การตัดสินใจก็ตัดสินใจมาจากความคิดของตัวท่านนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างการรับผิดชอบก็ต้องอยู่ที่ตัวท่านด้วย ถูกไหมครับ ในเมื่อทุกอย่างเริ่มที่ตัวคุณ ความรับผิดชอบในสิ่งนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะครับ ตรงจุดนี้มันเป็น mindset ง่ายๆ มันเป็นสัจธรรมของธรรมชาติ เข้าใจจุดนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดความเสี่ยง นั่งทับมือเอาไว้ครับ รอทฤษฎียืนยันการ breakout break ขึ้นก็ขึ้นต่อ เบรกลงก็ลงต่อ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ